บ้านสวนทำมือสวัสดีครับ วันนี้พามาทานบะหมี่ไข่นะครับ ร้านเก่าแก่ร้านอร่อยนะครับ ร้านนี้หมูกรอบเด็กๆยืดมาเลย เป็นหมูกรอบนะ เป็นการบะหมี่ไข่ที่ทำเองนะครับ ด้านบนทำบะหมี่นะครับ ตอนนี้กำลังมีคนทำอยู่ข้างบน ส่วนด้านล่างก็เป็นร้านขายบะหมี่นะครับ ก็มีบะหมี่เหลืองกับเกี๊ยวนะครับ ให้เลือก รบกวนติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ บะหมี่ร้านนี้ก็มีของให้เลือกใส่นะครับ มากมายหลายอย่างด้วยกัน มีหมูกรอบ หมูตุ๋นไหมสามชั้นตุ๋น <coughs> หมูกรอบตุ๋น มีเครื่องใน ไส้ของให้เติมนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกันทุกร้านนะฮะนี่จะมีหอมหัวใหญ่แบบสดๆด้วย ให้เติมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องอบตะเกียบ เขาจะฆ่าเชื้อด้วยความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้วยแบ่งสำหรับเด็กๆก็มีด้วย จากชามใหญ่มาครับ แล้วก็มาแบ่งให้กับเด็กๆแต่ละคนก็จะได้เส้นนะมีเส้น อันนี้เป็นหมูกรอบ แล้วก็นำไปตุ๋นอีกทีนึงนะครับเติมเครื่องมาแล้วนะครับ นี่ก็ดูน่าอร่อยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไข่นะครับ เส้นนะทำเองเลยนะครับ นี่ครับพี่นา
พี่นะ
โอ้โห
อารันกินเองได้หรือเปล่า
เส้นยาวยืดมาเลย อือหือ
ขนาดช้อนยังไม่พอ
ไม่พอช้อนเลยเอาเข้าปากไปเลยลูก อ่ะ
มาเลย
เป็นไง
ป่ามาเลยรีวิวแล้ว
อ้าว
รันมั่ง บอกด้วยนะรสชาติเป็นไงมั่งเนี่ย
เออ
อร่อย เส้นเป็นไง อืมหือใครจะเก็บเป็นเปล่าคนจีนน่ะ
เดี๋ยวหนูเรื่อง อันก็จะเป็นเหมือนกัน อันเอาอันนี้ รู้ไหมอร่อยแต่ร้อน
อร่อยแต่ร้อนอ๋อ
ร้อนมากเลยคน
บะหมี่ขึ้นทานว่าโอ้โหใช้ตะเกียบ
ใช้ตะเกียบ
มีคนออกมาเลยอ่ะ
เป็นเหมือนกัน
มีคนออกมาเลยอ่ะ
มีควันออก ฮันนาคือเป็นจริงนะ
ร้อน <laughs> ค่อยๆด้านบนเป็นเครื่องทำบะหมี่นะครับทำเป็นบะหมี่ไข่ครับ พี่นาตั้งใจมากเลย
เดี๋ยว
เกี๊ยวโอ้โหเกี๊ยวก้อนใหญ่มาก ช้อนว่าใหญ่แล้วเกี๊ยวใหญ่กว่าช้อนอีก <laughs> จะกินไหวไหมเนี่ย
เนาะน่ากินมากตั้งหน้าตั้งตากินมาก
พยายามดูดเส้น
เอาขาดแล้ว
ขาดไปแล้ว
ร้อน
ร้อน <laughs> นึกแล้วจ้ะ
เฮ้ยเอาคนใหญ่กินมันคำใหญ่
ครับ อร่อย
อร่อย
แต่ละคนกินกันอร่อยอร่อยเลยทีเดียวเชียว
เกี๊ยวอร่อยไหมนะ
อร่อย หมูได้ชอบ
หมูอะ ลองชิมหมูนะ
ล่าสุดอันนาขอหมูเพิ่ม
ชิ้นใหญ่เท่าช้อน
ข้าวช้อนเหรอ
มันเป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่โคโร
ตัดแค่นะ โอ้โห
เนื้อหมูครับเนื้อหมู นี่ชิ้นใหญ่ๆเท่าฝาบ้านไปเลยโอ้โหตักขึ้นมาเปื่อยมาก นี่ ชิ้นใหญ่ครับหมู เป็นหมูกรอบนะหมูกรอบแล้วก็มาทอด
หมูกรอบทอด
นุ่ม กัดแล้วมันจะละลายไปเลย
ขอกินบ้างได้ไหมป๊าป๋า
ได้ แล้วก่อนนะ
มันคือหมูสามชั้นเอามาทอดแล้วก็ค่อยต้ม
ลองดูเส้นครับเส้นเขาทำเองทำอยู่ชั้น2ครับด้านบนมองเห็นอยู่เขามองเห็นเรากินอยู่แล้วก็ เราก็กินให้เขาดูเลยว่าเส้นที่เขาทำเนี่ยถึงมือเราแล้ว
เอาให้ถึงบอกสิ
เอาเลยเพิ่ม
โอ้ย no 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 กินก่อนอะไรกินก่อน
เส้นนุ่มครับ นุ่มเลยเนาะ นุ่มแล้วก็ ไม่ได้ฉุนมากไม่ได้ฉุนกลิ่น แป้งมากหอมอร่อย ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้กลิ่นแรงมากนะ
นี่ฮะ เส้นของเขาดี สดใหม่ครับเส้น อร่อยครับกับหมู นุ่มนะครับ เยี่ยมครับกดติดตามด้วยนะครับผม